Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four,
ค่ะเราก็อยู่ที่
everybody just do your thing.
สวนละไมจังหวัดระยอง เย้ วันนี้นะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วเราไปไหนไปชลบุรีใช่ไหมไปกินข้าวมา
ใช่ ใช่
วันนี้เรามาพักที่สวนละไมนะคือแบบว่าที่พักของเรานี้จะมาพักที่นี่หนึ่งคืน
เป็น รถบ้าน
ใช่เป็นรถบ้านนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูข้างในกันนะคะแล้วทุกอย่างถือแบบสดๆร้อนๆเราก็จะให้ทุกคนดูเลยโอเคไปมาไปเอาจริงตอนแรกคิดว่าจะนอนไม่พออาจจะเป็นพอนะทุกคน
ใช่ สบาย อืมดู
เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ
ทีนี้อะไรเป็นห้องน้ำเหรอ
ตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำเป็นแบบแล้วก็มีโถส้วมนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมือนี่ ล้างได้มีสบู่แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วย
อือฮึไหนมีตู้เสื้อผ้าในนั้นเหรอ
มีมีมีออกจากน้ำปุ๊บหมุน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 นิดนึง
ก็จะแบ่งโซนใช่ไหม
ใช่แบ่งเป็นโซนโซนโซน
หมายถึงว่าหมาเข้าได้ห้องนี้
ตรงนี้ อ๋อแบ่งโซนแบบว่า ข้างบนเป็นหมาข้างล่างส่วนข้างล่างนะคะ เป็นแบบที่พักที่แบบเขาแยกน้องหมากับไม่มีน้องหมานะทุกคน
ตรงนี้มีอะไร
ตู้เสื้อผ้าเฉยเป็นตู้เก็บของ
อืมอันนี้เป็นเตียงกี่ชั้น
เก็บกระเป๋าอะไรเงี้ยตรงนี้มันเตียงสองชั้นนะคะทุกคนนี่ก็นอนได้ ปกติเลย นี่เหมือนกันค่ะ
นอนพอไหม
นอนพอนอนพอแล้วตรงนี้ก็มีมา ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ อ่ะมันปิดไว้ไม่ต้องเปิดนะคะทุกคน
แล้วห้องนี้นอนได้กี่คนเนี่ย
ห้องนี้จริงๆนอนได้สี่คน แต่ว่าเตียงใหญ่จริงๆมันนอนได้สามคนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมีไมโครเวฟ แล้วก็มีแก้ว มีแอร์ เอ้ยมีแก้ว มีแอร์ มีกาแฟ มีกาน้ำ
กาแฟ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นตู้เย็นของเรามีน้ำให้
มีตู้เย็นด้วยเหรอ
ใช่ มีตู้เย็นด้วยในรถบ้านปลั๊กไฟ
แต่ที่นอนก็นิ่มนะ
ใช่ที่นอนนี่มาก ลุกลุกมาลุกมา ลุกมาไม่ให้นอน ที่นอนฉัน ไม่ให้นอนไปไปไป
เอา ที่นอนใครอ่ะ
ที่นอนฉัน
ชั้นไหน
นี่ฉัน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 นี่
โอ้ตีน่ะ
โอ้ยสวยงาม
นี่ค่ะทุกคนมันสวยมาก
สวย
นี่ มีข้างล่างด้วยเดี๋ยวเปิดม่านก่อน ดู
อืมอ๋อนี่เป็นบรรยากาศภายนอก
ใช่วิวภายนอก นี่ฝั่งนี้ด้วย
อือฮึ
ฝั่งนี้วิวสวย
อ๋อ
นี่แล้วแล้วก็แบบนั่งถ่ายรูปแบบว่า นั่งถ่ายรูปวิวสวย เก็บของได้นะคะนี่ เก็บของได้
อ๋อตู้เก็บของเยอะมากหลายฝั่ง
เออใช่แบบมีตู้รอบได้เลย มีตู้มาเลย
อือฮึ
อันนี้ล็อกนะคะ ช่างมันไป
อืมอืม
มีแอร์ มีอะไรเรียบร้อยครบถือว่าอยู่ได้สะดวกสบายนะใช่
แล้วตั้มจะนอนพอไหมเนี่ยเตียงนั้นอะ
อ๋อสบายไม่เป็นไรชอบนี่คือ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 หัวมันโดนนิดนึงนะทุกคนนะมันมันคือคนเราสูงก็นอนได้นะนอนได้
นอนได้ไหม
ได้
นอนได้นอนได้
นอนได้โอเค
ลุกขึ้นไม่ได้นะหัวเอก
<laughs> แล้วจะตกใจทำไงอะ
หัวเอกหัวเอกหัวเอกเมื่อกี้เจอแล้วที่ไอ้ลองให้ลองให้พี่หมูลองเข้าที่ถูก
มาเข้าดิ
มันก็อยู่
เข้าลองเข้าไปนั่งดิ หนูว่าโดนอะไรนะต่อ
ดีๆนะอย่ารีบลุกขึ้นนะอย่ารีบลุกขึ้นนอนนอนช้าๆพอ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ป้าตื่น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 ลุกลุกไปไปลุกไปตื่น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 อ๋อ
อู้
อ๋อ
แต่ก็ลุก
ก็มีเทคนิค
มามีดูข้างบนนี่สบายนะข้างบนแบบลุกเออนี่ไม่ติดหัว
อืม นี่หัวเกือบแตกเลย
สบาย
นี่นอนแล้วเฮ้ยข้างบนเดียหนูจองข้างบนได้ไหม
อุ้ยบรรยากาศภายนอกดีมากแป้งขอบอก
ใช่ข้างนอกวิวดีมาก
เริ่มเพลงแล้วกับเมียได้มาตอนนี้
อืม
ใต้จะมีปิ้งซีอาหารซีฟู้ดแล้วก็บาร์บีคิวนะคะ
ใช่มันมีกุ้งปลาหมึก
เอ้าบอกทำไมหนูยังไม่รู้เลยหนูไม่ได้ลงไปซื้อด้วยเอ้ามีหอยเชลล์ด้วยเหรอ
หอยเชลล์ แล้วก็
มีอะไร
แล้วก็มีหลายอย่างอ่ะ
มีหลายอย่างมากทุกคนซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะอะไรบ้าง
แล้วก็แล้วก็ตอนตอนนี้ขาดอย่างเดียวอยากได้ชีส
ชีสเอออยากอยากเอาชีสมาย่างบนเชลแต่ว่าต้องไปเซเว่นซึ่ง
คือ
ชีสที่เป็นกระดาษได้ปะ
ใช่ ไอ้นั่นฉีก
ชีสอ๋อหมายถึงชีสกระดาษ
อืม
ชีสแบบชีส
อ่า
โอเคโอเค
โอเค
ใช่ไปลงไปลงไปลงไป
โอเคข้างหน้าเขาก็จะมีโต๊ะให้เราปิ้งย่าง
ใช่มีที่ปิกนิกด้วยแล้วเราก็เอาเตาหมูกระทะมาด้วย
ใช่
อุ้ยแหกแหกมีบ้านโดมด้วยทุกคนข้างบนเป็นบ้านโดมนะแต่ว่าตอนนี้ไปไหนไม่ได้
อืม
ฝนตกหนักมาก
นะปืนหลงดอก
ไม่ตอนแรกมันเบากว่านี้อันนี้มันแรงขึ้นอ้อยมีไฟด้วยมิ
Wake up, today's gonna be a good day.
ต้นไม้บังหมด เลย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
ทำไม
ทิมทิมทิม ไม่ทำเลยเหรอเขาแค่แบบว่า
เอ๊ะแป้งกินสับปะรดไหมเนี่ย
กินเอ้ยบ้าเขาขูดให้เอาหรือเปล่า น่ากินมากทุกคน โอ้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 ยไม่ร้อนจริง
เอาดึงเอาดึง
ไม่เอาจะชิม
เอาดึงเร็ว
จะชิมหอยเชลล์
ดึงเร็วดึง
One step at a time, yeah, that's how you make
อันนี้มีปูสองตัว มีกุ้งหนึ่งตัว
เปียกเปียกมากเลย มันสุกแล้วใช่ไหม
If I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's
ไป
ชอบทำอะไร
เราจะกิน
Today's gonna be a good
อันไหนน้ำจิ้มไหน
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
เผ็ดไหมอ่ะ
Wake up, today's gonna be a
อืม
Wake up, today's gonna be a good day.
ฝนตกค่ะทุกคน
ฝนตกแล้วมาก
อร่อยไหม
ฝนตกไม่ถูกภาษา
อันนี้เป็นอะไรแป้งเนี่ย สาหร่ายพวงอุ่นเหรอ
นู่นเนี่ยชอบ
ไม่ชิว
นี่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไอ้นั้น พี่ฟินชิมมั่ง
อืม
เอฟเฟกต์
อื้อหือ
พวงผลร้านนี้อร่อย
อะไรวะ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย ไอ้ต้อมยังไม่ได้ย่างเลยมันกินแล้วเหรอ
เอาละคะสดเหรอ
อร่อยเลย
โอ้ย ฝนตกก็ไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ทางฝนตกก็อาบน้ำนะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือเอาอร่อยอีกไม่ได้
เนี่ยคือที่ว่าอยากกิน
หอยเชลล์คือดืออ่ะ ดูควันดูควันนะต้องดูควัน ตักพอจบเลย ไม่หวานไม่หวานนี่น้ำจิ้มนะทุกคน
ไป น้ำก็คือ
ร้อน
เป็นไร
ร้อน สุกปะเนี่ย ขอย่างนี้หน่อยเพื่อความมั่นใจ
เรือมันตุกตุกเองเองกันไหนใช่ไหม
อันนี้มันแบบ
ร้อน ร้อนที่เด็ร้อนที่นั้น ตายแล้ว มันหนักมัน
แป้งอะไรไหม
จริงๆเลย นี่ อืม อืม
อืม
อืม อืมอร่อยมากเลย
ผักแดง
ไม่จริงอ่ะ
แป้งมีน้ำมัน
อันนี้นะคะเราก็อยู่บนรถกอล์ฟนะคะแล้วก็ป๊าป๊าวิ่งตามเพราะว่า ออกกำลังกายนะคะนี่
กิโลละปะ
โลกว่าแล้ว
วิ่งไป หน้าแดงแล้วนะเอ้ยลุงซิ่งแล้วลุงซิ่งแล้ววิ่งให้ทันนะป๊านะ
บาย ตรง
เราจะมาดูป๊าเป็นลม
ป้าใหญ่จี้มาก
อ่า
โอ้โห
ลุงขับช้าอย่าอย่าให้ลุงซิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงบอกอย่าให้ลุงซิ่งนะเดี๋ยวตามไม่ทัน
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆแป้งดูดิ
ใช่ดูดี่มาก
นี
อากาศดีมากตอนเช้าวันนี้เป็นเวลา
นี่เลยหมอ
ใช่ มันมีเช้าอ๋อเช้า
ครับ ครับ
ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว
อ๋อ เมื่อเช้าใช่ไหมคะ
มาถ่ายรูปไปเร็ว
หนูเห็นหมอกขึ้น
ลุงบอกว่ามีทะเลหมอกด้วยตอนเช้า
มีช่วงหน้าหนาวนะฮะ
มาถ่ายรูปไปเร็ว ไปเร็วหมด
อ๋อ หน้าหนาวจะมีทะเลหมอก
อ๋อ อุ๊ยป้าหมาวิ่งตามป้า มีหมาวิ่งตามป้า
ชินแล้ว วิ่งตามไม่ได้กี่รอบ
อ๋อ
นี่ทุกคนสวยไหมนี่
บ้านเราอยู่หลังข้างบน
เมื่อก่อนจะมีเรือพายพายไปแต่ได้ถึง
อ๋อ
นี่ฮะ
สวนเงาะ
อ๋อ
บุฟเฟ่
นี่ไงทางขึ้นไป
อ๋อบุฟเฟ่ต์
ใช่ฮะ
เราไปเก็บเงาะได้ใช่ไหมคะ
แต่เงาะไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
เพราะมันหมดหน้า
อ้าวแล้วต้องเสีย มีทุเรียนอีกไหมคะ
ทุเรียนก็หมดแล้วฮะตรงนี้หมดหน้าผลไม้นะ
อ๋อเอ้ยมาวิ่งกับป๋า
อุ้ยมี
มีคนวิ่งแข่งกับป๋าด้วย
มี ป้าทำไมหมาวิ่งไงกว่าป้า
เฮ้ย จู้จี้
วิ่งด้วยกันตั้งแต่เช้าลูก
วิ่งด้วยกันเลยเช้าแล้ว
จู้จี้
ไอคนนี้เหรอ
สวัสดี สวัสดีหมาน้อย
จูจี้วิ่งกับป๋า
ชื่อน้องจุจี้
เฮ้ยวิ่งแข่งกัน
ป้าหมามันไม่ไหวกับป้า
อืม
บ๊ายบาย
นะลูกค้าครับผมได้แบบ
อืมขอบคุณค่ะหวาน
เนี่ยสวยมาก
นึกว่าเขาไม่ให้ขึ้นก็เลยไม่วิ่งไป
ของเขาขึ้นเนี่ยนี่กี่โมง
เขาหมายถึงรถยนต์เจ็ดโมง
ทันขึ้นเลย
แต่นี่ก็เจ็ดกิโลแล้วนะ
นี่ทำอะไรแป้ง
เข้าก็ก็สาม
ตอนนี้ เราลงมาจากที่พักข้างบน เพราะว่าเราจะมาตักบาตรกันนะคะตอนเช้า
เออเขาก็จะเตรียมไว้ให้ใช่ไหม
ใช่เขาจะเตรียมให้เอาอยากได้ดอกไม้
แป้งเอาไหมดอกไม้
แป้งเป็นอาคารบุฟเฟ่ต์นั่นน่ะ
ขายบุฟเฟ่ต์พอ
ตรงไหน อ่ะ
ตรงนั้น
เนี่ยแต่นี่จะใหญ่กว่าศาลาวัด
ตรงนั้น ว่าไง กลับไปเร็ว อะ กลับไปเร็ว เอาอีกไหมคะ น่าทานเนาะ ทานหมดเลย อันนี้เป็นเมนูของเรานะคะ
ชอบอาหารที่นี่ตอนนี้หนูเอานมใส่อันนี้ด้วยไหมคอนเฟกด้วยไหม
ได้ได้ได้
ใส่ถ้วยแบบถ้วยแบบเป็นถ้วย
นี่เหรอ
นี่ข้าวต้มกุ้งเดี๋ยวให้ขอให้แป้งมาผ่า อันนี้ข้าวผัดอเมริกัน เป็นไงบ้างนะต้อมมื้อเช้า มื้อเช้าเป็นไง อร่อยไหม
อร่อยเหรอ
อร่อยไหมต้องมาอีกใช่ไหม
อืม
แป้งเป็นไงบ้างคะ
เออ
มีขนมเยอะเนาะของกินเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
ชอบทุกเมนูไหม
ชอบนี่นี่อย่างจิ้มชอบอันเนี้ย
จะไม่คุยอะไรกับใครเลยเหรอ
คุยอยู่นี่คุยอยู่
ชอบที่สุดก็คือ เอเค
อืมอืม
เอแคเนี่ยนะ
ใช่หนูปกติอ่ะ
ของแป้งเป็นอะไรไข่
อันนี้อันนี้ออมเล็ตทุกคน
ออมเล็ตของน้าต้อมเป็นอะไร
ปกติอะ
ข้าวผัดอเมริกัน
อืม
ของพี่ฟีนเป็น
ไข่ดาว
ไข่ดาว
บำรุง บำรุงไข่
ทานให้อร่อยนะครับ
ครับผม
นี่นะคะเรากินมื้อเช้าเสร็จแล้ว
เป็นไงมั่ง
อ้วน
อิ่ม
เป็นไงมั่งพูด
อิ่ม
อิ่มอร่อยมากทุกคนคือแบบว่าเป็นมื้อเช้าที่ประทับใจมากแล้วเลยอยากกลับมากินอีกครั้งเพราะว่ามันดีมากเลยนะทุกคน
ใช่
อืม
คืออิ่มมากแล้วตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ห้องพักของเราเพื่อที่จะไปอาบน้ำ
ไม่ไม่ตอนนี้ลง
แล้วก็ เอออาจจะไปอาบน้ำแต่มันต้องเช็คอินเอ้ยเช็คเอาท์โอเค
อิ่มไหมใครไม่อิ่มยกมือขึ้น
ฮะ
พี่นิ่มเปล่า
อิ่ม
อร่อย อร่อยทุกเมนูใช่ปะ
แล้วก็จะลงไปป้าไปเอาจักรยานให้หน่อย
แป้งตรงนี้มาถ่ายรูปยัง
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a
โอ้โหทางเดินสวยจัง
Set your affirmations, aspirations.
เดินฝืน
I got shit to do, the aftermath of preparation.
ห้องน้ำไหม
Good food, good mood, blood in circulation.
แป้งลองวิ่งขึ้นมาดูดิกับ นาต้อมใครชนะ
One step at a time, yeah, that's how you make it.
โห มันทำไมอยากแม่แต่อยาก
Set a goal you control and the
ฮะ
ไม่ คอนเทนต์แปลกๆ
steps you take them.
เลยคือพี่
I try to pick one thought, have some
ไม่ได้วิ่งเหรอ
กระโดดตบสามครั้งปฏิบัติ
concentration. And if I make a mistake, it's called education.
เฮ้ยผมชอบอ่ะ
I try to do this every day, call it replication.
ตรงนั้น
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
โบกมือด้วย
Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though.
ต้องจุ่มนี่
Ups and downs, just like every different season, yo.
ทำอะไรอ่ะ
Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though.
รู้แบบ
I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็เที่ยวที่สวนละไมจังหวัดระนองเสร็จแล้วก็คือวันนี้เรามาพักทั้งหมดหนึ่งเอ้ยสองวันหนึ่งคืนนะคะ
ครับผม
ที่จังหวัดระยองใช่ไหมทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะซึ่งเราไม่ได้มากินบุฟเฟ่ทุเรียนอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันหมดไปแล้วช่วงฤดูบุฟเฟ่แต่ว่าเรามาพักอย่างเดียวนะคะโอเคเราจะมาถามกันว่าน้าต้อม
ครับ ครับผม ใช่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 
พี่ฟินเปิดแมสหน่อย
ชอบอะไรที่สุดนะคะ กับการมาครั้งนี้สิ่งที่ชอบที่สุดคือ
ที่นอนที่นอนจริง
ที่นอน นุ่มสบาย
นุ่มสบายจริงๆแอร์เย็นด้วย
ใช่แล้วก็แอร์เย็นมากนะคะในห้องแล้วก็แบบว่าบรรยากาศดีมากนะทุกคนแล้วก็ตอนเช้าอ่ะมีหมอกด้วยนะคะแล้วก็มาพี่ฟินชอบอะไรที่สุดคะตอนเช้า
ใช่
ก็น่าจะเป็นอาหารเช้าอะ
อาหารเช้าใช่คือทุกคนอาหารเช้ามันดีมากเพราะว่า
อร่อย
จัดเต็ม
มันอร่อยมากแล้วมันก็แบบเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์นะทุกคน
บุฟเฟ่ต์ด้วย
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าใครนะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four.